พลเอกเตียเซยฮา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ผิดนัดขอเลื่อนการประชุม คณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชา หรือ GBC General Border Committee ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ในวันที่ 21 มีนาคมออกไป ความจริงเบื้องหลังนั้นคืออะไรกันแน่ การผิดนัดขอเลื่อนการประชุม คณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชา หรือ GBC โดยอ้างว่าติดภารกิจต้องไปร่วมงานสถาปนาพลเอก 5 ดาวอันสูงยิ่ง กับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งในความเป็นจริงนั้น สามารถส่งผู้แทนมาร่วมประชุมก็ได้ แต่ก็เลือกที่จะผิดนัดไม่มาและเลื่อนประชุมออกไป นักวิเคราะห์เชื่อว่าการไม่มาประชุมที่ประเทศไทยในครั้งนี้ กัมพูชาอาจมองว่าตนเองอาจไม่ได้อะไร และอาจจะเสียซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราสาทตาเมือนธมและเรื่องขัดแย้งต่างๆ โดยนายภูมิธรรมได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะใช้เวทีนี้ในการเคลียร์ปัญหาเรื่องปราสาทตาเมือนธมเพื่อลดความตึงเครียด และการกระทบกระทั่งที่อาจเกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ทหารไทยเข้าไปห้ามไม่ให้แม่บ้านชาวกัมพูชา ร้องเพลงปลุกใจบนปราสาท และทำให้เกิดการถกเถียงท้าทายกับพลตรีเนียวงศ์ผบ.พลรน้อย 42 และส่งผลให้มีการเสริมกำลังทหาร เข้าประชิดชายแดนไทยกัมพูชา และยังมีเรื่องต่างๆอีกมากมายเช่น เหตุการณ์เผาศาลาตีมุกศาลาสันติภาพที่ช่วงบกรอยต่อไทยลาวกัมพูชา การตัดรั้วลวดหนามของทหารกัมพูชา ที่ทางฝั่งไทยวางเอาไว้ โดยอ้างว่าเป็นเรื่องเก่า และเป็นเพราะรั้วชำรุด การที่มีคลิปทหารกัมพูชาได้นำธงชาติไทยลงมา การระดมกำลังทหารและประชาชน ขึ้นมาเที่ยวบนปราสาทอย่างผิดสังเกต โดยก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนมีนาคมพลเอกเตียเซยฮา ก็ได้ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เยี่ยมปลอบขวัญทหารเขมร และนำเสบียงไปให้ และขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมพร้อมกำลังทหารจำนวนมาก
ด้วยกระสุนจริงในวันนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายที่ตั้งแต่เช้าฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดเลย
จนสุดท้ายได้รับการแจ้งว่าขอเลื่อนการประชุมออกไป
ในการใช้ยุทโธปกรณ์ทางอากาศหลายอย่าง
โดยคาดว่าจะมีการประชุมเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษายน ในขณะที่กองทัพภาคที่ 2 ของไทย ได้มีการฝึกซ้อมรบด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์แบบจัดเต็ม การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ในครอบาโก 2025 ที่สนามฝึกทางยุทธวิธี ทพ.2 นครราชสีมา ขอบคุณภาพจากกองทัพไทย กองพลทหารราบที่ 6 และทีมงานครูหนุ่ม อีกด้านหนึ่ง กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน หรือพลปตอ ได้จัดการฝึกระดับกองพันปตอ ประจำปี 2568 ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี โดยมีการทดสอบการยิงปตอแบบ 40 มม. L70 OES โดย OES ย่อมาจากคำว่า Opto Electronic System โดยพบว่ายิงเข้าเป้าหมายที่เนิน 100 เข้าเป้าทุกนัด และระหว่างทำการปรับปืน ส่วนการยิงภาคพื้น ใส่เป้าหมายที่ระยะ 4,500 เมตร หน้าผาหินแตก โดยทำการยิงเป็นชุด พบว่าปตอ 40 มม. L70 OES ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วนั้น สามารถยิงเข้าเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทุกนัด ตัวทั้งหมดนี้ได้รับการปรับปรุงโดยคนไทยที่เก่ง มีความรู้และมีความสามารถไม่แพ้ต่างชาติ แสดงถึงการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ลดการนำเข้า ลดการใช้งบประมาณของแผ่นดิน ทางด้านกัมพูชา โดยกองทัพกัมพูชาประกอบด้วย กรมทหารราบ 9 กรม กองพันยานเกราะ 3 กองพัน กรมทหารช่าง 4 กรม กองพลน้อยต่อต้านการก่อการร้าย 3 กองพล มีกำลังทหารโดยประมาณ 124,000 นาย งบประมาณกระทรวงกลาโหม ประมาณ 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยได้รับสนับสนุน การจัดหาอาวุธจากจีนและรัสเซียเป็นส่วนใหญ่ ได้รับความช่วยเหลือทางทหาร พร้อมกับการขายอาวุธ และการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้สร้างการกระชับความสัมพันธ์ของจีนกับกัมพูชาอย่างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาค รวมทั้งในประเด็นพิพาททะเลจีนใต้ มีนักเรียนทหารกัมพูชาประมาณ 200 นายต่อปี เข้าเรียนหลักสูตร 4 ปี ภายใต้การออกแบบหลักสูตร ของกระทรวงกลาโหมจีน โดยประเทศจีนยังเก็บข้อมูลข่าวกรองในระดับลึกมากของทุกคนอีกด้วย ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินไฮบริดไฟฟ้าสุดเงียบที่มียอดจองทะลุ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแซงหน้าเครื่องบินระบบไฟฟ้าที่สามารถขึ้นลงจอดแนวดิ่งในทุกรุ่นในโลก จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ อิเล็กตรา บริษัทผู้พัฒนาเครื่องบินแบบ SVTOL หรือเครื่องบินที่สามารถขึ้นและลงระยะสั้น Short Take Off and Landing ที่เป็นระบบไฮบริดไฟฟ้า สร้างความฮือฮาในอุตสาหกรรมการบิน ด้วยการเปิดยอดจองล่วงหน้าของเครื่องบินรุ่น EL9 สูงถึง 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 304,000 ล้านบาท คิดเป็นจำนวนถึง 2,200 ลำ การบินที่เงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์ถึง 100 เท่า ลดต้นทุนได้มากถึง 70% มีความปลอดภัยในการบินยิ่งขึ้น การปล่อยมลพิษต่ำ โดยเสริมอีกว่าลูกค้าเชื่อว่าเครื่องบิน EL9 จะเป็น game changer เปิดเส้นทางใหม่ ในพื้นที่จำกัดด้านที่ดิน และให้เสียงรบกวนที่น้อยกว่า จุดเด่นของเครื่องบินของบริษัทอิเล็กตรานั้น คือสามารถขึ้นลงในระยะทางสั้นมาก และมีความเงียบเชียบอย่างเหลือเชื่อ ด้วยการติดตั้งใบพัดไฟฟ้า 8 ชุด ที่ขอบหน้าปีก พร้อมแผ่นปีกขนาดใหญ่ด้านหน้า ช่วยเพิ่มแรงยกมหาศาล จนสามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ ด้วยความเร็วเพียง 35 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ใช้รันเวย์ที่สั้นกว่าสนามฟุตบอล และสามารถใช้งานสนามบินเล็ก ที่มีขนาดเพียง 300 คูณ 100 ฟุต หรือ 92 คูณ 31 เมตรได้ เครื่องบินต้นแบบ EL2 ได้เริ่มการบินทดสอบในเดือนพฤษภาคมปี 2024 โดยโชว์ศักยภาพในการบินในระยะทางสั้นเพียง 46 เมตรเท่านั้น และสามารถลงจอดได้ในระยะเพียง 34.7 เมตร นอกจากนี้ยังสามารถทำความเร็วต่ำสุดในการบินได้ถึง 22 นอต หรือเพียง 40.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่มีการเสียการทรงตัว และที่สำคัญมีความเงียบมาก โดยเสียงในขณะบินเหนือศีรษะที่ความสูงประมาณ 500 ฟุต วัดได้เพียง 55 เดซิเบลเท่านั้น เทียบเท่ากับเสียงพูดคุยในอาคาร ขณะที่เครื่องบินทั่วไปจะมีความดังมากถึง 75 เดซิเบล เครื่องบินรูปแบบเต็ม สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 9 คน รองรับสัมภาระได้ประมาณ 1.3 ตัน มีความเร็วเดินทางสูงสุดที่ประมาณ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีกำหนดการสร้างเครื่องบินสาธิตขึ้นในปี 2024 โดยมีกำหนดการสร้างเครื่องบินสาธิตและจะสามารถขึ้นบินได้จริงขึ้นในปี 2026 โดยตั้งเป้ารองรับโดย FAA หรือสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐ ภายในปี 2028 นี้ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ